นะ
สำหรับวันนี้เราก็จะมาเตือนกันเรื่องของช่วงสงกรานต์
ใช่
ห้ามโทรศัพท์ระหว่างขับรถ
เมาห้ามขับ
อันนี้คืออันตรายที่สุดเลยเช็คยางเช็คน้ำเช็คลมยางเช็คที่น้ำที่ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้พยายามเช็คให้ดีก่อน
อืม อืมต้อง
คือไม่ประมาทไม่ประมาทมีสติในการขับรถ
มีสติ เพราะว่าต้องบอกเวลาเราเมาเนี่ยเหมือนเราขาดสติ
ต้อง
ใช
อืม
เพราะฉะนั้น
่
ต้อง
อุบัติเหตุเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
บ
วันนี้ก็เป็นเทปวันสงกรานต์นะ
ไทย
ใช
คะ
่
เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยหลายคนก็ต้องไปหยุดพักผ่อน
ใช่
ต้อง
หรือบางคนกลับบ้านเดินทางกลับต่างจังหวัด
บางคนไปเล่นน้ำไปงาน
อืม
festival
ตอนเด็กๆเคยใช้ท่อแป๊บอะไม่รู้ตอนนี้เขาให้ใช้อยู่ปะ
ไม่ให้ใช้
เขาไม่น่าให้
ท่อแป๊บนะอ๋อเห
มัน
ใช้แล้ว
รอที่
แรงมัน
ตอนนี้เขา
สูดอะนะ
แรง
งดหลายอย่างแล้วปะแป้งเขาก็
อ๋อเหรอ
มันเจ็บนะอัน
ไม่ให้ปะแล้ว
อ๋อ
นั้นอ่ะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศมันคือหน้าร้อนเนี่ยฤดูร้อนนี่คือสาดน้ำก็นิดนึงแ
อืม
อืม
ต่ก็ต้องระวังนะครับบางคนเนี่ยชอบใช้น้ำแข็งคือต้องบอกว่าเราเห็นข่าวใช่ไหมตอนนี้ heat stroke อะไรพวกนี้มันอันตราย
ครับ อา
ใช่ใช่
อ๋อใช่ๆๆไปเย็นเลยนะ
เพราะว่าบางทีเนี่ยร่างกายเราร้อนจัดแล้วเราไปใช้พวก เย็นจัดๆเนี่ย
อา
ใช่
อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยเวลาเล่นน้ำกัน
เนาะอืม อา
ไอที่ระวังอีกอย่างหนึงก็คือหนูเคยเห็นเขาปะแป้งแต่เปลี่ยนแป้งเป็นแป้งเย็นอ่ะอุ้ย
ครับ โอ
ไอ้
้
เข้าตามันอันตรายนะ
แป้งตรางูเปล่า
เอาเป็นว่าแป้งเย็นน่ะ
ครับ
แป้งเย็นอ่ะระวังเข้าตากันด้วยนะคะก็นิดนึง
ทุกอัน ครับ เราก็จะมาเตือนกันเรื่องของช่วงสงกรานต์
ใช่
จะบอกว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
หลายคนใช้รถใช้ถนนเดินทางต่างจังหวัดกลับบ้านพักอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
เรามาเตือนกันมีอะไรบ้างครับ
อะสิ่งแรกเลยครับก็คือถ้าเราง่วง
อืม
เราไม่ควรขับ
อืม
อันนี้คือทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ไม่บางคนเขาว่าแบบไม่เป็นไรง่วงแป๊บเดียวฉันทนได้อะไรเงี้ย
นิดหน่อยอา ใช่ฉันทนได้
อืม
แต่บางทีอันนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุ
จุดเริ่มต้น ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แล้วถ้าง่วงจริงเราต้องเดินทางทำยังไง
อะผมว่าก็มีเทคนิคแล้วแต่คนอะคือกาแฟช่วยได้ กาแฟช่วยได้
แวะจอดพักซื้อชากาแฟ
จอดพักหน่อยอา
แต่ถ้ามันง่วงจริงจอดนอนไปเลยแต่ถ้ามันง่วงจริงจอดนอนไปเลย
จอดพักจุดพักรถ จอดพักจุดพักรถ
เฮ้ยจอดนอนเนี่ยก็ต้องระวังอีกนะ
จอดงีบจอดงีบ
อาอา
ว่าจอดที่ไหน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
ก็ต้องหาจุดพักรถหรือว่าสถานที่ที่ปลอดภัยตอนขณะจอดด้วยแล้วไม่ใช่ว่าสตาร์ทเครื่องนอนหลับยาวไม่ได้นะ
อืม ใช่
อืม
ไม่ได้อันตรายแล้ว
อันตรายอีกนะครับ
แบบ
ก็เรื่องร้องเพลงเคี้ยวหมากฝรั่งหรืออะไรงี้ก็ได้ช่วยได้
ช่วยได้ หาลูกอมหาขนมเคี้ยวเคี้ยวอะไรพอช่วยได้อยู่
อืม
ข้อที่สองก็คืองดขับเร็วนะคะ
ผมอะ อาอันนี้คุณบอกคุณตัวเองเลยนะ
บางทีมันเกิด บ้าบอกตัวเองบ้าง
<chuckles> โอเค
ไม่บางทีการที่เราขับรถเร็วอ่ะแล้วเราไม่ได้คาดคิดว่าด้านหน้ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรแล้วบางทีมันเบรกไม่ทัน
<chuckles> อืม ครับ ใช่
คือพอเป็นอุบัติเหตุอะต้องเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
ใช
อืม
เพราะฉะนั้น
่
ถูกต้อง
อุบัติเหตุเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นระวังไว้ดีกว่าค่ะ
เริ่มต้นที่ว่าอย่าขับเร็ว
อา
ถนนเปียกถนนลื่นด้วย
แล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าใครเดินทางต่างจังหวัดนะครับเขาก็จะมีบางช่วงถนนเนี่ยเขาจะมีบอกเลยว่าเลนนี้เนี่ยสำหรับวิ่ง60เลนนี้80เลนนี้100เราก็เลือกช่องทางให้
อืม อา เออ ให้ถูกต้องอา
ข้อที่3ก็คือเมาไม่ขับ
เมาห้ามขับ
อืม
อันนี้คืออันตรายที่สุดเลยเพราะว่าต้องบอกเวลาเราเมาเนี่ยเหมือนเราขาดสติสติสัมปชัญญะมันถูกลดลง
ต้อง ถูกต้องแล้วกฎหมายค่อนข้างรุนแรงด้วยสำหรับ
ใช่
ใช่
คนที่เมาแล้วขับรถนะครับ
ครับ
บางคนฮึกเหิมบางคนประมาทบางคนง่วงแต่ละคนเมาไม่เหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าเมาเลยดีกว่า
อืม อืมใช่ นึกถึงคนอื่นที่ใช้รถใช้ถนนด้วยไม่ใช่
ใช่
ไม่ลอง
ว่านึกถึงแต่เรา
แล้วบางทีนึกถึงตัวเราเองกับครอบครัวเราด้วย
ใช่
เห็นมาจากหลายเคสหลายคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เมา
ลองคิดดูดิแบบขนาดมีสติมันยังเกิดอุบัติเหตุเลยอะแต่อันเนี้ยไม่มีสติแล้วมันก็แบบ
อืม มันจะเหลืออะไร
ทวีคูณขึ้นไปอีก
อ่า
ข้อต่อไปครับ
คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก
ไม่ใช่ว่าขับรถยนต์แล้วคาดเข็มขัดแล้วใส่หมวกไม่ใช่นะ
อุ้ยถ้าใส่ได้ก็ใส่ถ้าใส่ได้ก็ใส่เออ
บางคน safe นะ
คนที่ขับจักรยานยนต์นะคะก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยบางคนรู้สึกว่าผมมันจะลีบแล้วมันไม่เท่แต่แก
ครับ อืม อ่า
เดี๋ยวค่อยไปหาทางเอานะ
มันดีกว่าหัวแหกอะ
เออ
หลายเคสนะที่เกิดอุบัติเหตุและสวมหมวกกันน็อกและรอด
ครับ
อืม
เยอะอยู่เหมือนกันเยอะอยู่เหมือนกันโอเคถ้าชนหนักมากอันนี้ก็โอเคอีกเรื่องนึงแต่ถ้าชนที่ไม่หนักเนี่ย
หลายเคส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  อืมอืมอืม
มัน save ได้จริงๆอ่ะอันนี้บอกในฐานะที่
หมวกกันน็อกนี่ช่วยได้จริง
เป็น biker
ก่อนหน้านี้เคยขับบิ๊กไบค์หมวกกันน็อกนี่สำคัญมากนะ
อ่า
แหมพอขึ้น
ของ
biker ปั๊บอยากเอาคลิปที่คุณสะบัดผมนี่มาใส่
มันกันได้จริงๆนะอันนี้เคยล้มด้วยตัวเองหนึ่ง
อืม
อืม
รอบด้วยแล้วก็หัวเหมือนนอนบนหมอนแต่ว่าอันนั้นไม่ได้ขับเร็ว
อืม
คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่หมวกกันน็อกเผื่อ
อืมอืม
ตอนนั้นหัวอาจจะ
คุณอาจจะ
หัว
กระแทกพื้นไป
ไปแล้ว
หัวน้อยหัวแตก
แล้วใช่อันต่อไปก็คือ
อ่ะ
ห้ามโทรศัพท์ระหว่างขับรถ
ไม่ว่าจะเป็นเล่นไลน์
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาขับไลน์เด้งปุ๊บพิมพ์ปุ๊บเนี่ยอันตราย
โอ้ติดพิมพ์ อืม
ชนปั้งไปเลยนะครับแล้ว
ใช่
ใช่
ก็โทรศัพท์ส่วนใหญ่ในรถบางคนก็จะมีบลูทูธมีอะไรก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
มีบลูทูธแล้วก็ช่วยได้
อย่าเอาแบบโทรมาอย่างนี้หรือไม่ก็แบบนั่งดู
มายก ผมว่ายกหูคุยแบบแป๊บๆเนี่ยยังไม่ค่อยเสี่ยงมากแต่การก้มพิมพ์เนี่ย
อืม พิมพ์ไลน์เนี่ยอันนี้อันตรายอันตราย
อันนี้อันตรายมากพิมพ์ไลน์อ่านไลน์หยิบขึ้นมาอ่านเนี่ย
ใช่
อันนี้คือสายตาเราแทนที่จะโฟกัสที่ถนนใช่ไหมมันกลายเป็นพอเราก้มปั๊บหยิบโทรศัพท์มันเราจ่อที่โทรศัพท์
ครับ อืมอืม
อันนี้อันตรายมาก
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเลยดีกว่าถ้าไม่
กรณีนี้ก็มี
ครับ
ใช่
จำเป็นงดใช้โทรศัพท์ละกัน
ต้องอ่ะข้อที่6ครับเช็คสภาพรถก่อนที่จะขับก่อน
ครับ
เช็คอะไรบ้าง
ที่จะขับขี่เช็คเรื่องยางรถนะครับดอกยางมีไหมน้ำในเขาเรียกอะไรนะน้ำมันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำมันเครื่องน้ำมัน
ดอกยางมีมากน้อยแค่ไหน น้ำ ที่ฉีด น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
เครื่อง
น้ำ
ที่ปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ
ที่ปัดน้ำฝน ยางปัดน้ำฝนก็สำคัญ
อันนั้นที่พี่สอนหนูอะไรนะเติมน้ำหมด
ใช่
หม้อน้
อะไรนะเออ
หม้อน้ำเออใช่ใช่หม้อน้ำหม้อน้ำ
ำนี่ก็สำคัญเช็คยางเช็คน้ำเช็คลมยางเช็คที่น้ำที่ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้พยายามเช็คให้ดีก่อน
อืม อืมต้อง
พอรถแพลวแห้งเหือดไปแล้วค่ะโดนพี่ไอ้บ่นอยู่
ต้อง เครื่อง
อันนี้อันตราย
พักหนึ่ง
รถอะไรด้วย
มากเพราะว่าบางทีเราคิดว่าเฮ้ยน้ำแห้งเดี๋ยวเติมได้ไม่นะมันเครื่องพังอันนี้ฝากไว้เลยอุทาหรณ์มี2อย่างนะเวลาเติมน้ำหม้อน้ำเนี่ยความร้อนขึ้นแล้วเดือดจัดๆคุณอย่าเพิ่งเติม
อืม
ทำไมอ่ะ
เติมปั๊บพอน้ำมันลงไปเนี่ยมันทำให้ประเก็นอะไรแตกน้ำเข้าเครื่องปั๊บพังเลย
เออ เอาเหรอ อ๋อ
เพราะฉะนั้นรอให้เย็นก่อนถ้าความร้อนขึ้นผมแนะนำจอดหยุดพักในปั๊มในอู่อะไรไปก่อนเลยกับอีกอันนึงคือความร้อนขึ้นแล้วคุณไม่รู้คุณไปเปิดฝาหม้อน้ำมันพุ่งเลยนะ
อืม อืม อืม
ความร้อนมันดันน้ำขึ้นมา
อืม
แล้วน้ำเดือดเนี่ยมันร้อนแบบยิ่งกว่าน้ำต้ม
มัน
มันเกิน100 องศา
ไม่ใช่ร้อนเนี่ยมันร้อน
เพราะฉะนั้นนะฮะเวลาเติมหม้อน้ำนี่ก็ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม่ประมาทไม่ประมาทมีสติในการขับรถ
มีสติ ไหว้พระก็ช่วยนะ
เฮ้ยแต่บางคนอ่ะเวลาเคยเป็นนะเวลาขับอ่ะเคยแบบไม่มีสติในการขับรถไหมแบบขับไป
เฮ้ย
มีใจลอย
เรื่อยๆแบบ ใช่ใช่ผมเคย
ถ้าเราคิดเรื่องอื่นเยอะๆอ่ะ
ใช่ใช่มันจะเป็นดังนั้นเนี่ยเราต้องมีสติในการขับรถตลอดเวลา
มันบางทีใจลอย
ใช่ก็7ข้อง่ายๆนะคะซึ่งแต่ละคนก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วแหละเนาะ
เนาะ ครับแต่ว่าเราก็มาเน้นย้ำเตือนเพราะอยากให้ลด7วันอันตรายลด
ใช่
ใช่ครับ
อุบัติเหตุนะครับไม่อยากให้ใครที่ต้องประสบอุบัติเหตุนะฮะอยากให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพ
ใช่ครับ
นะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับหรือเทศกาลอื่นๆก็ตามครับและถ้าสมมุติว่าใครเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยโทรไปที่ไหนได้ไหม
ครับผม ครับ
โทรได้ที่สายด่วน1669ค่ะ
ครับ ครับ หรือ 191 ก็ได้ครับ
ครับ 191ก็ได้เนาะสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะฮะโปรดระมัดระวังด้วยนะครับผม
ก็ป้องกันตัวเองด้วยเพื่อคนที่คุณรักทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนข้างหน้าอะไรก็
ใช่
ค่ะ
วันนี้ฮะใครดูจนจบท้ายคลิปเรามีของมาแจก
อืม อะไรอ่ะ
ถุงจิ๋ว
ถุงจิ๋วจะบอกว่าหลายคนอยากได้มากเลยนะ
ถุงจิ๋ว อ่า
ไม่คือตอนแรกพวกเราอะทำมาใช้เองแต่ว่ามันมี inbox เข้ามาเยอะมากว่าแบบอยากจะได้
ทุกคน ส่งมาเยอะมาก
ครับ
คือมันก็ไม่ได้จิ๋วมากมันก็แบบใส่ iPad ได้ใช่ไหม
ใส่ iPad ได้ไหมลองใส่ iPad
ใส่ iPad ได้เพราะว่า
ใส่ iPad ได้
ใส่ให้ดู
หนูกับพี่เติร์กก็ลองใส่มาแล้วใส่ไปทำงาน
คือมันก็สะดวกเนาะเล็กกระทัดรัด
เนี่ย
ใส่
ถือ
มันก็ขนาดประมาณ
ได้
iPad พอดี
วิธีการแจกของเราง่ายๆเลยฮะ
ยังไงครับ
เอายังไงพี่ไอซ์
ให้คอมเมนต์นะครับวิธีการป้องกันในช่วงสงกรานต์ของคุณ
ว่ามีอะไรบ้าง อืม
ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้แต่ถ้าอันไหนคอมเมนต์ถูกใจพวกเราเดี๋ยวเราจะจับฉลากแล้วก็ส่ง
โอเค ได้เลย
create อะไรได้ create มาเลย
เดี๋ยวให้คุณตอบมาเลยอย่างที่คุณอยากตอบนะฮะเดี๋ยวเราแจกให้กี่รางวัลดี
ครับผม ผมว่า
10 ก่อนไหม
ต้องระบุไหม10 รางวัล 10 รางวัล
10รางวัลเก่งมากแจกให้นะครับสำหรับคอม
โอเค
ครับ
เมนต์ที่ทำให้เราประทับใจเดี๋ยวเราไปเลือกแล้วก็ทีมงานแอดมินเนี่ยจะ inbox กลับไปนะครับรอดูเช็ค
อืม
inbox ด้วยว่า
ใน Facebook ใน YouTube เรามีหลายช่องไง
ใน Facebook
ใน Facebook นะ
Facebook ดีกว่า
โอเค เอาใน Facebook นะโอเคครับ
ติดต่อง่ายกว่านะครับ ก็เราจะ inbox กลับไปขอชื่อที่อยู่เนาะถ้าคอมเมนต์ไหนถูกใจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ใช่ครับก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เราจะมีทีมงานไปเช็คเนาะว่าคุณกดไลค์กดแชร์หรือยัง
นะ โอเค
และคุณเมื่อคุณ
กดแชร์อย่าลืมเปิดเป็น Public นะคะเพราะว่าไม่งั้นเราเช็คไม่ได้
พอเช็คแล้วคำตอบโดนใจรับไปเลยถุงผ้ากากีนัง
เย้
สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้สาระดีๆนะฮะอวยพรเทศกาลสงกรานต์นะฮะ
ครับก็ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าประมาท แล้วก็ทำอะไรเนี่ยให้นึกถึงไม่ใช่นึกถึงแค่ตัวเองนะ นึกถึงคนรอบข้างด้วยครับ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะกับเทศกาลวันปีใหม่อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนรักนะคะให้ happy การงานปังการเงินดีไป
ครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับนอกจากสงกรานต์เนี่ยยังเป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะฮะก็อยากให้รักครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพไปรดน้ำดำหัวนะฮะแล้วก็มีความสุขกันทั้งครอบครัวครับ
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ